สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกเลยนะครับ จากคำพูดแค่ไม่กี่ประโยคเอง
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว
เรื่องมันเริ่มเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2025 ที่ผ่านมานี้เองครับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาไปพูดที่เท็กซัสถึงเรียกว่าความเป็นไปได้ที่สหรัฐอาจต้องใช้กำลังทหาร หรือปฏิบัติการอะไรสักอย่างในไนจีเรีย
อือหือ
ถ้าหากว่ารัฐบาลที่นั่นเขาหยุดสิ่งที่ทรัมป์เรียกว่าการสังหารหมู่คริสเตียนไม่ได้อะครับ
ค่ะคำพูดนี้ออกมาปุ๊บก็คือจุดชนวนความกังวลทันทีเลยนะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาตอบโต้ตามมาอย่างรวดเร็วมาก
ครับผม
เป็นคำพูดที่ทรงพลังจริง ๆ แล้วก็ทำให้เกิดคำถามตามมาเยอะมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องว่า เอ๊ะ เขาตั้งใจจริงแค่ไหน แล้วนัยยะทางการทูตมันคืออะไร แล้วผลกระทบที่จะตามมาล่ะคะ โดยเฉพาะกับสถานการณ์ในไนจีเรียที่มันก็เปราะบางอยู่แล้ว
ใช่ครับ ประเทศเขาก็สำคัญมากนะ ทั้งยุทธศาสตร์ประชากรก็เยอะสุดในแอฟริกาเลย
ใช่ค่ะ การคุยกันวันนี้เราก็เลยจะพยายามมาแกะรอยเรื่องนี้กันดูนะคะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นอีกนิด โดยอ้างอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งที่เรารวบรวมมาค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวคำพูดของทรัมป์ก่อนเลย เหตุการณ์มันเป็นยังไงที่ไหน แล้วเนื้อหาจริง ๆ ที่เขาพูดคืออะไรครับ
คือเขาพูดตอนไปปราศัยหรืออาจจะพบปะกับกลุ่มผู้สนับสนุนเขานะคะ ที่รัฐเท็กซัส
ครับ
ใจความหลักๆ เลยก็คือเขาอ้างว่าเนี่ยได้รับรายงานมานะ ว่ามีการโจมตี มีการสังหาร ชาวคริสเตียนในไนจีเรีย โดยฝีมือของพวกกลุ่มติดอาวุธ หัวรุนแรง
อือหือ
แล้วก็พวกค่อนข้างตรงเลยค่ะ กล่าวหารัฐบาลไนจีเรียว่าแบบว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เพื่อจะปกป้องคนกลุ่มนี้
โอ้โห ว่าแรงเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วประโยคเด็ดที่กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่ว ที่ว่าถ้าพวกเขาไม่หยุดเราอาจต้องทำให้มันหยุดเนี่ย ประโยคนี้คนเขาตีความกันยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็ตีความกันว่านี่เป็นการส่งสัญญาณ หรืออาจจะเรียกว่าขู่ไกลๆก็ได้ว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะพิจารณาใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซง
แทรกแซงนี่คือแบบไหนครับ ส่งทหารไปเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองแบบค่ะ อาจจะส่งกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไป หรืออาจจะเป็นการใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเพื่อหยุดความรุนแรงที่ว่า
อ๋อ
แม้ว่าเขาจะใช้คำว่าอาจจะหรือ maybe เนี่ยนะคะ แต่ว่าด้วยตำแหน่งของคนพูดแล้วก็บริบทเนี่ย มันก็มีน้ำหนักมากพอที่ทำให้หลาย ๆ ฝ่ายต้องหันมามองเลยค่ะ
ฟังดูการส่งสัญญาณที่แข็งกร้าวมากจริง ๆ ครับ ซึ่งแน่นอนมันต้องไปกระตุ้นปฏิกิริยาจากทางไนจีเรียแน่นอน เขาตอบสนองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ทางรัฐบาลไนจีเรียเขาก็ตอบสนองแบบ ค่อนข้างระมัดระวังนะคะ แต่ก็จุดยืนชัดเจนค่ะ คือโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีเขาก็ออกมาแถลงประมาณว่าไนจีเรียยินดีรับความช่วยเหลือนะ ความร่วมมือจากนานาชาติในการต่อสู้กับภัยก่อการร้าย
ครับ พวกโบโคฮาราม ISWAP อะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นปัญหาความมั่นคงที่ไนจีเรียเขาเจออยู่จริง ๆ นั่นแหละค่ะ
อันนั้นคือด้านที่แบบว่าเปิดรับความร่วมมือ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องปกป้องอธิปไตยตัวเองด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่ไนจีเรียเน้นย้ำมาก ๆ มีการยืนยันเลยว่าไนจีเรียเป็นประเทศที่มีอธิปไตยเต็มรูปแบบ
ครับผม
แล้วการตัดสินใจอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความมั่นคงในประเทศ หรือว่าจะอนุญาตให้ทหารต่างชาติเข้ามาปฏิบัติการไหมเนี่ย มันต้องเป็นการตัดสินใจของรัฐบาลไนจีเรียเท่านั้น
อือหือ
ก็เหมือนการตอกย้ำหลักการว่า อย่ามาก้าวก่ายกิจการภายในนะ แล้วก็แสดงความไม่พอใจนิด ๆ ด้วยกับท่าทีที่มันดูเหมือนเป็นการบีบมาจากข้างนอกอะค่ะ
เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมต้องยืนหยัดขนาดนั้น แล้วผลกระทบในประเทศไนจีเรียเองล่ะครับ เป็นยังไงบ้างพอข่าวนี้ออกไป
ก็มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นหรือพวกองค์กรภาคประชาสังคมอะค่ะ ว่าคำพูดของทรัมป์เนี่ยมันไปเพิ่มความตึงเครียดเดิมที่มีอยู่แล้วให้มันสูงขึ้นไปอีก
โดยเฉพาะในพื้นที่ไหนครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางค่ะ ซึ่งมันเป็นเหมือนรอยต่อทางภูมิศาสตร์แล้วก็ศาสนาด้วย คือมีทั้งคนมุสลิม คนคริสเตียนอยู่ด้วยกันเยอะ แล้วก็มีความขัดแย้งกันอยู่เรื่อย ๆ อยู่แล้ว
ความกังวลหลักๆ ของเขาคืออะไรครับ
กลุ่มผู้นำศาสนาหลาย ๆ กลุ่มเลยค่ะ ทั้งคริสต์ทั้งมุสลิม ก็ออกมาแสดงความกังวลคล้าย ๆ กันว่า เฮ้ย การแทรกแซงจากข้างนอก หรือแค่คำขู่ว่าจะแทรกแซงเนี่ย มันอาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนมันแย่ลงไปอีกหรือเปล่า
อืม
เขากลัวว่ามันอาจจะถูกพวกกลุ่มหัวรุนแรงเอาไปใช้เป็นเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ ปลุกระดมความเกลียดชัง หรืออ้างความชอบธรรมในการโจมตีว่าเป็นการตอบโต้ตะวันตก อะไรแบบนั้นนะคะ
เหมือนไปราดน้ำมันเข้ากองไฟที่มันคู่ขู่อยู่แล้วนะครับเนี่ย แล้วท่าทีของกองทัพไนจีเรียเองแหละครับ มีเคลื่อนไหวอะไรน่าสนใจไหม
ก็มีรายงานนะคะว่ากองทัพไนจีเรียเขามีการซ้อมรบระดับภูมิภาค ซึ่ง ถึงแม้จะเป็นตารางฝึกปกติ แต่พอมาทำในช่วงนี้มันก็ถูกมองว่าเป็นการแสดงแสนยานุภาพ แสดงความพร้อมรบไปในตัว
อ๋อครับ
แล้วก็มีพวกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพออกมาให้สัมภาษณ์ ยืนยันว่าจะปกป้องอธิปไตย บูรณภาพแห่งดินแดนเต็มที่ แต่ก็ ยังเปิดช่องไว้นะสำหรับความร่วมมือกับพันธมิตรอย่างสหรัฐ ถ้าหากว่า ความร่วมมือนั้นมันอยู่บนพื้นฐานของความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็ผลประโยชน์ร่วมกัน
ดูเหมือนไนจีเรียกำลังพยายามเดินเกมแบบ ละเอียดอ่อนมากนะครับ คือต้องปกป้องศักดิ์ศรี อธิปไตย แต่ก็ไม่อยากตัดสัมพันธ์หรือความช่วยเหลือจากสหรัฐ ซึ่งก็เป็นพันธมิตรสำคัญเรื่องก่อการร้ายเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ต้อง balance ดีๆ เลย
ทีนี้หันกลับมามองฝั่งอเมริกาบ้างครับ ปฏิกิริยาในประเทศเขาเองล่ะ เป็นยังไงบ้าง เห็นไปทางเดียวกับทรัมป์หมดเลย หรือว่ามีความเห็นต่างออกมาบ้างไหมครับ
ในสหรัฐเองก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะคะ ความเห็นก็หลากหลายแตกต่างกันไปค่ะ มีแหล่งข่าวที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมสหรัฐนะคะ
ครับ
เขาให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์บอกว่า เท่าที่รู้เนี่ยยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะ ที่บ่งชี้ว่ากระทรวงกลาโหมกำลังเตรียมการปฏิบัติการทางทหารใดๆในไนจีเรีย
อ้าวแล้วครับ
ค่ะ เขามองว่าคำพูดทรัมป์เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการขู่เชิงการเมืองมากกว่า
การขู่เชิงการเมือง
ใช่ค่ะ political saber rattling ประมาณนั้น คือเหมือนใช้คำพูดแรงๆ เพื่อกดดันรัฐบาลไนจีเรียให้จัดการปัญหาความรุนแรงให้มันจริงจังมากกว่า จะเป็นแผนปฏิบัติการจริงๆอะค่ะ
เป็นไปได้นะครับว่าใช้เวทีปราศรัยส่งสารไปไนจีเรีย มากกว่าจะเป็นคำสั่งเตรียมรบจริง ๆ แล้วหน่วยงานอื่นอย่างกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐล่ะครับ เขามีท่าทีไง เห็นด้วยกับแนวนี้หรือพยายามจะลดโทนลง
กระทรวงการต่างประเทศหรือ State Department เนี่ยเขาจะออกแถลงการตามมาในลักษณะที่ค่อนข้างประนีประนอมกว่านะคะ เน้นแนวทางการทูตมากกว่า
อ๋อ
แถลงการส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความกังวลเรื่องสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไนจีเรีย การปกป้องเสรีภาพทางศาสนา แล้วก็ย้ำว่าสหรัฐกำลังทำงานร่วมกับรัฐบาลไนจีเรีย แล้วก็พันธมิตรอื่น ๆ เพื่อหาแนวทางที่เหมาะสมในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหา
ครับผม
ซึ่งมันก็ดูเหมือนเป็นความพยายามที่จะลดความร้อนแรงของสถานการณ์ลง แล้วก็ปรับสมดุลจากท่าทีที่ดูแข็งกร้าวของทรัมป์อะค่ะ
ทำไมถึงมีความเห็นต่างกันในรัฐบาลสหรัฐเองได้ล่ะครับ หรือว่ามันมีแรงจูงใจอื่นซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของทรัมป์
นักวิเคราะห์การเมืองหลายคนเขามองไปที่ปัจจัยการเมืองภายในสหรัฐเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อ การเมืองในบ้านเขาเอง
ใช่ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตว่าคำพูดลักษณะนี้เนี่ยมันอาจจะมีเป้าหมายเพื่อจะเอาใจฐานเสียงกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งของทรัมป์
กลุ่มไหนครับ
ก็คือกลุ่มคริสเตียนอนุรักษ์นิยม แล้วก็กลุ่ม Evangelicals นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เขาจะค่อนข้างอ่อนไหวกับประเด็นการกดขี่ข่มเหงชาวคริสเตียนในต่างประเทศมากๆ
อือฮึ
การที่ทรัมป์แสดงบทบาทเหมือนเป็นผู้ปกป้องคริสเตียนทั่วโลกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ทางการเมือง หวังผลในประเทศเพื่อสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่ง ใส่ใจเรื่องศาสนาอะไรแบบนั้นค่ะ
น่าสนใจนะครับที่การเมืองในประเทศหนึ่ง มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ขนาดนี้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีบางกลุ่มที่ออกมาสนับสนุนท่าทีทรัมป์ด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ทุกคนที่มองว่าเป็นการแทรกแซงที่ไม่เหมาะสม
ถูกต้องค่ะ ก็มีกลุ่มสิทธิมนุษยชนบางกลุ่มอะนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงานด้านเสรีภาพทางศาสนา ทั้งในสหรัฐเองหรือในยุโรปบางส่วน ที่ออกมาแสดงท่าทีสนับสนุนหรืออย่างน้อยก็เข้าใจในความคับข้องใจที่ทรัมป์แสดงออกมา
เขามองว่ายังไงครับ
เขามองว่ารัฐบาลไนจีเรียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยล้มเหลวมาตลอดในการปกป้องพลเมืองกลุ่มน้อยทางศาสนา โดยเฉพาะชาวคริสเตียนในพื้นที่ภาคกลางที่เรียกว่า Middle Belt จ้ะค่ะ
ครับ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ต้องเจอการโจมตีรุนแรงซ้ำๆอยู่ตลอด
เขามีข้อมูลอะไรมาสนับสนุนข้อกล่าวหานี้บ้างครับ
ก็มีการอ้างอิงพวกรายงานสถิติต่างๆ ค่ะ ที่ชี้ให้เห็นความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นต่อเนื่อง มีการประเมินว่าในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากความขัดแย้งความรุนแรงที่มีมิติศาสนาเข้ามาเกี่ยวในไนจีเรีย สูงถึงกว่า 50,000 คนเลยนะคะ
โห 50,000 คนใน 10 ปีเนี่ยมันเยอะมากจริง ๆ นะครับเนี่ย
น่าตกใจมาก ซึ่งตัวเลขนี้ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยๆ เพื่อชี้ให้เห็นว่าปัญหามันรุนแรงแค่ไหน แล้วมันจำเป็นต้องมีมาตรการที่เข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าจะจากข้างในหรือข้างนอกก็ตาม
ครับผม เพื่อให้เราเข้าใจสถานการณ์ได้ลึกขึ้นอีกนิด ลองมาดูบริบทความขัดแย้งในไนจีเรียกันหน่อยไหมครับ ว่ารากเหง้าปัญหามันซับซ้อนแค่ไหน
เป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ เพราะปัญหาในไนจีเรียมันซับซ้อนมีหลายมิติมาก อย่างที่ทราบกันนะคะไนจีเรียเป็นประเทศใหญ่ ประชากรเยอะมาก 200 กว่าล้านคน มีกลุ่มชาติพันธุ์ตั้ง 250 กว่ากลุ่ม
โอ้โห
แล้วก็มีความหลากหลายทางศาสนาสูงมาก คือมีทั้งมุสลิม ทั้งคริสเตียนในสัดส่วนที่แบบใกล้เคียงกันมาก ประมาณครึ่งๆเลยค่ะ
ครับ และภูมิศาสตร์ก็มีส่วนด้วยใช่ไหมครับ เหนือใต้
ใช่ค่ะ ภาคเหนือส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิม แล้วก็มีบางรัฐที่ใช้กฎหมายชาริอะห์ส่วนภาคใต้ ภาคกลางก็จะมีชาวคริสเตียนอยู่หนาแน่นกว่า
แล้วความขัดแย้งนี่มันเกิดจากศาสนาอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องศาสนาอย่างเดียวค่ะ ถึงแม้ศาสนาจะถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเป็นสัญลักษณ์ในการแบ่งแยกบ่อยๆ ก็ตาม แต่ว่ารากฐานความขัดแย้งจริง ๆ มันลึกกว่านั้นเยอะเลยค่ะ
ครับ
มันเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การแบ่งแยกมาตั้งแต่ยุคอาณานิคม แล้วก็มีปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ การแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะที่ดิน แหล่งน้ำในเขต Middle Belt ที่เป็นพื้นที่เกษตรสำคัญ
อ๋อ ครับ
ปัญหาการว่างงานของคนรุ่นใหม่ และก็แน่นอนรวมถึงการขยายอิทธิพลของพวกกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรง ที่เขาก็ฉวยโอกาสจากความอ่อนแอของรัฐ ความแตกแยกในสังคมนี้แหละค่ะ
แล้วกลุ่มก่อการร้ายอย่างโบโกฮารามหรือ ISWAP ที่เราพูดถึงไปตอนต้นๆเนี่ย เขายังเป็นตัวแปรสำคัญอยู่ไหมครับตอนนี้
ยังเป็นภัยคุกคามหลักแล้วก็ต่อเนื่องเลยค่ะ แม้ว่ารัฐบาลไนจีเรียกองกำลังความมั่นคงจะพยายามปราบปรามหนักมากในช่วงหลายปีมานี้นะคะ แต่กลุ่มพวกนี้ก็ยังก่อเหตุโจมตีได้เรื่อย
โจมตีใครบ้างครับ
ๆ ก็ทั้งหมู่บ้าน ชุมชน ทางศาสนาคือทั้งโบสถ์คริสต์ทั้งมัสยิดที่ไม่เห็นด้วยกับแนวทางเขาก็โดนนะคะ การลักพาตัว เรียกค่าไถ่บังคับคนเข้าร่วมกลุ่ม คือเป้าหมายไม่ได้มีแค่ชาวคริสเตียนแต่รวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วก็ชาวมุสลิมสายกลางด้วย
อืม
ความล้มเหลวในการสร้างความมั่นคง ปกป้องชีวิตประชาชนจริงจังจังๆเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่มันบั่นทอนความเชื่อมั่นของคนต่อรัฐบาลมากๆ
เพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้ ความรู้สึกของคนไนจีเรียต่อคำพูดทรัมป์ก็คงจะหลากหลาย ซับซ้อนน่าดูเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนความแตกแยก ความรู้สึกที่หลากหลายในสังคมไนจีเรียเองเลย คือมีประชาชนบางส่วนนะคะ โดยเฉพาะคนที่เขาได้รับผลกระทบตรงๆจากความรุนแรงเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกสิ้นหวังกับการปกป้องของรัฐบาล
ครับ
แล้วลึกๆก็อาจจะแอบหวังว่าแรงกดดันจากข้างนอกแบบเนี้ยมันจะไปกระตุ้นให้รัฐบาลตื่นตัว จริงจังกับแก้ปัญหามากขึ้นหรือเปล่า
อืม เป็นไปได้
แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีคนไนจีเรียอีกเยอะมากที่รู้สึกไม่พอใจอย่างแรงเลย มองว่านี่มันการแทรกแซงกิจการภายในนะ เป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีของชาติ
ครับ
แล้วก็กังวลว่าการเข้ามาของมหาอำนาจเนี่ยอาจจะยิ่งทำให้ประเทศกลายเป็นสนามประลองกำลัง แล้วก็ทำให้สถานการณ์มันแย่ลงไปอีก
เป็นสถานการณ์ที่แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แล้วก็มีความละเอียดอ่อนทางความรู้สึกสูงมากจริง ๆ ครับ แล้วปฏิกิริยาจากประชาคมระหว่างประเทศล่ะครับ นอกจากสหรัฐกับไนจีเรียแล้ว มีประเทศอื่นหรือองค์กรไหน แสดงความเห็นความกังวลออกมาอีกบ้างไหมครับ
ก็มีความเคลื่อนไหวความกังวลจากหลายฝ่ายเหมือนกันค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะจากกลุ่มประเทศในยุโรป
ครับ อย่างเช่นใครบ้างครับ
ก็มีผู้นำคนสำคัญสำคัญอย่างประธานาธิบดีฝรั่งเศส นายกรัฐมนตรีเยอรมนี เขาก็ออกมาแสดงความกังวลในทำนองเดียวกันว่า การขู่ว่าจะใช้กำลังทหารฝ่ายเดียว โดยไม่ผ่านกระบวนการหรือการรับรองจากสหประชาชาติหรือ UN เนี่ย
ครับผม
มันอาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายต่อระเบียบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้นะ
อ๋อ
เขาก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายหันมาใช้ช่องทางการทูต การเจรจา ความร่วมมือแบบพหุภาคีในการแก้ปัญหาแทน
หมายความว่าเขากังวลเรื่องหลักการเรื่องผลกระทบระยะยาวต่อระบบระหว่างประเทศ มากกว่าแค่กรณีไนจีเรียอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการมองภาพใหญ่ขึ้น ว่าถ้าหากมหาอำนาจสามารถขู่หรือใช้กำลังกับประเทศอื่นได้ตามใจ โดยอ้างเหตุผลด้านมนุษยธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ โดยไม่ผ่านกลไกสากลเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพความน่าเชื่อถือของกฎหมายระหว่างประเทศยังไงในอนาคต
ครับ แล้วในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความมั่นคงเหรอครับ เขาประเมินผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นยังไงบ้าง ถ้าเกิดมีการแทรกแซงทางทหารขึ้นมาจริง ๆ หรือแค่ความตึงเครียดที่มันยืดเยื้อต่อไปเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่จะเตือนถึงผลกระทบในทางลบหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือ มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างสหรัฐกับไนจีเรีย ซึ่งจริง ๆ ถือเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐในแอฟริกาตะวันตกเลยนะคะ
ใช่ครับ ทั้งด้านความมั่นคง ต่อต้านก่อการร้าย เศรษฐกิจ
ค่ะ ความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะสั่นคลอนอย่างรุนแรงได้ อย่างที่สองและอาจจะอันตรายกว่านั้นคือ มันมีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะไปจุดชนวนให้เกิดกระแสต่อต้านสหรัฐ ต่อต้านตะวันตกในวงกว้างขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคเลย
อือหือ
ซึ่งอันนี้มันจะเข้าทางพวกกลุ่มก่อการร้ายเลยค่ะ พวกโบโกฮาราม ISWAP หรือกลุ่มอื่น ๆ ในเครือข่ายอัลไกดาเนี่ย เขาจะสามารถใช้ประเด็นนี้ในการปลุกระดมหาสมาชิกใหม่ สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองได้เลย
กลายเป็นว่าแทนที่จะช่วยแก้ปัญหากลับไปเพิ่มปัญหาหรือสร้างศัตรูใหม่โดยไม่จำเป็นนะครับ เนี่ยมีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมครับ นอกจากเรื่องความมั่นคงการเมืองระหว่างประเทศ
ก็มีความกังวลด้านเศรษฐกิจด้วยค่ะ ไนจีเรียเป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่สุดในแอฟริกานะคะ แล้วก็เป็นผู้ผลิตส่งออกน้ำมันรายสำคัญของทวีปด้วย
ครับ ใช่เลย
นักเศรษฐศาสตร์บางส่วนเขาก็เตือนว่า ถ้าความตึงเครียดทางการเมืองการทูตครั้งนี้มันยืดเยื้อ หรือมันลุกลามไปสู่ความไม่แน่นอนที่รุนแรงขึ้นเนี่ย มันอาจจะกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติได้
โดยเฉพาะในภาคไหนครับ
โดยเฉพาะในภาคพลังงานหรืออุตสาหกรรมอื่น ๆ ซึ่งอาจจะทำให้เขาชะลอหรือถอนการลงทุนออกไป นอกจากนี้ ถ้าสถานการณ์ความมั่นคงในไนจีเรียมันแย่ลงจนกระทบการผลิต หรือส่งออกน้ำมันเนี่ย ก็อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกผันผวนได้เหมือนกันค่ะ
โห ดูเหมือนว่าคำพูดไม่กี่ประโยคของผู้นำคนเดียวเนี่ย มันสามารถสร้างแรงกระเพื่อม ส่งผลกระทบเชื่อมโยงกันไปได้หลายมิติมากๆเลยนะครับ ทั้งการเมืองในประเทศ ความมั่นคงในภูมิภาค ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็เศรษฐกิจโลกอีก
ใช่เลยค่ะ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของพลังแห่งวาทกรรม หรือ discourse ในยุคโลกาภิวัตน์เลยนะคะคำพูดของผู้นำประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐเนี่ย ไม่ว่าจะตั้งใจให้เป็นนโยบายจริงจังหรือไม่ก็ตาม มันสามารถสร้างแรงสั่นสะเทือนกำหนดวาระของโลกได้ทันทีเลยค่ะ
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ถึงแม้จะยังไม่มีปฏิบัติการทางทหารอะไรเกิดขึ้นจริง ๆ แต่ว่าความตึงเครียดความไม่แน่นอนมันก็ยังปกคลุมอยู่ แล้วก็ยังต้องจับตาดูท่าทีของทุกฝ่ายต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ถ้าจะลองสรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ สิ่งที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือคำขู่ของทรัมป์ครั้งนี้เนี่ยถึงแม้จะยังคลุมเครือนะว่าจะเอาจริงแค่ไหน แต่ว่ามันฉายภาพให้เราเห็นความซับซ้อนที่มันยิ่งยวดมากๆของปัญหาอย่างน้อยๆก็ 3 ระดับเลยครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
1 ก็คือปัญหาความรุนแรง ความขัดแย้งทางศาสนาชาติพันธุ์ที่มันฝังรากลึก แล้วก็แก้ยากมากๆในไนจีเรียเอง 2 คือพลวัตการเมืองภายในของสหรัฐ ที่ปัจจัยในบ้านเขาเนี่ยมันส่งอิทธิพลต่อนโยบายต่างประเทศได้ชัดเจนมาก และ 3 ก็คือ ความเปราะบางของสมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วก็หลักการพื้นฐานอย่างเรื่องอธิปไตย การไม่แทรกแซง
อืม จริงค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อไปก็คือ เหตุการณ์นี้มันยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยนะคะว่าปัญหาภายในของประเทศหนึ่งๆเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพรมแดนของเขาอีกต่อไปแล้ว แต่มันสามารถถูกดึงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองระหว่างประเทศ หรือกลายเป็นประเด็นที่ถูกใช้เพื่อขับเคลื่อนวาระของมหาอำนาจได้เร็วมาก
ครับ
ซึ่งมันก็ทำให้การหาทางออกที่มันแท้จริงแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยมันยากขึ้นไปอีก
เป็นประเด็นที่ซับซ้อนแล้วก็ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้เราก็ได้พยายามเจาะลึกถึงที่มาที่ไป ปฏิกิริยาบริบทแวดล้อมของคำพูดที่สร้างความสั่นสะเทือนครั้งนี้ไปแล้วนะครับ แม้จะยังไม่มีความชัดเจนว่าทิศทางจะเป็นยังไงต่อ แต่ก็มีเสียงเรียกร้องจากหลาย ๆ ฝ่ายเหมือนกัน ให้ทางทำเนียบขาวรัฐบาลสหรัฐออกมาชี้แจงจุดยืนนโยบายที่แท้จริง เพื่อลดความสับสน ลดความตึงเครียดที่เกิดขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะ ความชัดเจน ความสม่ำเสมอในนโยบายเป็นเรื่องสำคัญมาก ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้
เอาละครับ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักหน่อย เพื่อให้เราได้นำไปขบคิด หรืออาจจะไปค้นคว้ากันต่อ
ค่ะ น่าสนใจค่ะ
นอกเหนือจากประเด็นเรื่องคำขู่ การแทรกแซง หรือผลประโยชน์ทางการเมืองที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย เหตุการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับพลังและอิทธิพลของวาทกรรมทางการเมือง ที่ถูกสร้างโดยผู้นำในการกำหนดทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในโลกปัจจุบัน
อืคำถามน่าคิดมากค่ะ
แล้วมันชี้เห็นถึงความท้าทายอันใหญ่หลวง ของการที่เราจะเข้าไปมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะด้วยการทูต การช่วยเหลือ หรือแม้แต่การใช้กำลังกับปัญหาความขัดแย้งภายใน ที่มันซับซ้อนและฝังรากลึกของประเทศอื่น ได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน นี่คือคำถามที่เราอาจจะต้องหาคำตอบไปด้วยกัน ในโลกที่มันเชื่อมโยงกันมากขึ้นทุกวันครับ